เฮ้ยก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ map การปลูกพืชเนาะ มันเป็น map อะไรไม่รู้แหละ ฉันจำชื่อไม่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวจะแปะชื่อ map เอาไว้ มันเป็น map เกี่ยวกับการที่เราจะต้องไปปลูกพืชเพื่อที่จะไปสู้กับอะไรบางอย่างเนาะ เอาล่ะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อต้นไม้ต้นแรก เออ เราก็ต้องคุยกับไอ้คนขายใช่ไหม อ่า สองร้อยบาท เม็ดกะหล่ำเหรอ อุ๊ย ได้เม็ดกะหล่ำมาหนึ่ง หนึ่งดอก อะ ปลูกลงไปเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เราก็ต้องรอ เราต้องรอต้นไม้ โอ๊ย สองวิ อุ๊ย โตไวมาก อุ๊ย ทำไมต้นไม้เราน่ากลัวอย่างงี้อะ ไหนลองหยิบมันขึ้นมาสิ หยิบไม่ได้อะ แล้วฉันต้องทำยังไงแก อุ๊ย เราได้อันนี้มาแล้ว คือตัวอะไรอะ เหมือนจะเป็นหุ่น อะไรไม่รู้ เอาไปวาง อะไรสมอง สมองอะไรอะ คือเราต้องทำอะไร อ่ะ เราก็ต้องวางเขาแหละเนาะ เพื่อที่จะเอาเงินเหรอ อ๋อ วางแล้วได้เงิน เอ้ย เออ แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อ คือ คือเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เล่นแบบงงมาก เออ มากเลยเนี่ย อ๋อ เอาพืชไปสู้กับปีศาจ แล้วเราก็จะได้เงินอย่างเงี้ยเหรอ แล้วอันนี้อะ วางตรงไหนเอ่ย วางตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้เหรอ วางได้ไหม อ๋อ ต้องใช้เงินร้อยหนึ่ง อ่ะ ซื้อมา โอเค วาง เฮ้ย ไม่ได้ ต้องวาง ต้องวาง อ่ะ คือถ้าเราเนี่ย เหมือนกับว่าสู้กับอีมอนพวกนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะได้ตัวมันมาเลยใช่ปะ อุ๊ย ดูอีตัวนี้สิหน้าตาแปลกประหลาดมาก แล้วคือ เราต้องทำอะไรต่อ ฉันยังไม่เข้าใจแบบนี้เลย รู้แค่ว่าจะต้องสู้กับมัน เออ เอิ่ม ทำอะไรดีล่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนต้นไม้เราเนี่ยจะสู้มอนไม่ไหวเนาะ เราจะต้องทำยังไงอะ แต่ตอนนี้เรามีเงิน เรามีเงินแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง หรือต้องไปซื้ออันใหม่เหรอ อ่ะ ลองซื้อก็ได้ อืม มีเงินเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยกว่าบาท โอเค งั้นซื้อมาอีกสักสองอัน แล้วก็มาปลูก มาปลูกแล้วกันเนาะ ปลูกตรงไหนได้อะ ปลูกตรงไหนได้บ้าง ปลูกตรงนี้ไม่ได้หรอ อุ๊ย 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 เห็นอยู่นะเมื่อกี้ อ่า ปลูกได้นี่ไง กำลังปลูกละ มาสิ ไอ้มอนตัวใหญ่ อุ้ย อันนี้ต้องหมื่นหนึ่ง ไม่มีปัญญาหรอก รู้แค่ว่ามอนที่แบบว่าเลือดน้อยๆอะเราสู้ได้ แต่ตอนนี้อาจจะไม่นะ อาจจะยัง เอาล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเราจะต้องปลูกพืช เพื่อที่จะไปสู้กับไอ้ monster พวกนี้เพื่อเอาตัวมันมาเหรอ โอ้ ก็เก๋ดีอยู่เหมือนกันนะ ไปรับเงินก่อนละกัน มานี่ ฉันมาเอาเงินแล้ว พวกแกทำเงินให้มันไวๆหน่อยสิ คือเหมือนเราก็มายืนรับเงินจากมันปะ อ๋อ เออ เก๋อยู่นะ ได้เงินมาฟรีๆเลยอะ ตอนนี้มีเงินห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท โห ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย อุ๊ย เราตีบอสได้เหรอ นี่เราได้ตัวใหม่มาแล้ว เฮ้ย น่ารักอะ น่ารักอยู่นะ ว่าไป อุ๊ย มัน มันต้องพันห้าเลยอะ อันนี้ต้องพันห้าเลย งั้นเอาไอ้เจ้านี่แทนละกัน อุ๊ย ได้ตั้งสิบบาทต่อหนึ่งวิแน่ อีนี่ทำเงินได้ดีมากเลยอะ ส่วนมอนตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตบกันฉ่ำมาก แล้วก็ อุ๊ย ได้ตัวอะไรมาเนี่ย โอ้ย สามบาท ไม่ได้เรื่องเลย อันนี้สามบาท ไม่มีคุณค่านะคะ มา มาเอาเงินละถึงเวลา โอ้ย มีเงินตั้งหนึ่งพันแน่ งั้นเราจะฟาร์มจากตรงนี้ก่อนละกันเนาะ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน อืม อ่า เร็วๆ รีบๆขึ้น เอาล่ะ หลังจากที่เราเนี่ยรอเงินจากไอ้นางพวกนี้เนี่ย เราก็ได้เงินครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้ว เรามี พันเจ็ดร้อย ด้วยมา ขอซื้อเลย โอ้ย ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอามา นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ มันอยู่ในไหนอะ เมล็ดสับปะรด อ๋อ หรือว่าอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ดูกระเป๋าก่อนนะ อ่า นี่ไงเจอแล้ว เมล็ดสับปะรด เอาไปปลูกกันเลยพวกแก ปลูกตรงไหนได้บ้างอะ อ่ะ ปลูกตรงนี้ละกัน อุ๊ย อะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรอะ นี่คือบอสเหรอ อุ๊ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เราเหมือนได้มาแล้วด้วย อุ๊ย นี่ไง โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก เอามาแทน เอามาแทนได้เท่าไหร่ เอามาแทนได้เท่าไหร่อ่ะ แป๊บนะ นี่ ฉันขอแทนเลยละกัน มันคือตัวอะไรเนี่ย รับเงินได้ไหม รับได้ ได้ โอ้โห ต้องเก้าสิบบาทต่อวิ โอ้ย ไอ้นี่ได้ ได้เงินดีมากเลย เฮ้ย ให้มันยืนต่อไปก่อนนะ ให้มันยืนต่อไปก่อน เดี๋ยวฉันจะไปหาเพื่อนมาให้ ตอนนี้ได้เงินตั้ง หนึ่งพัน แล้ว โอ้ย เราเริ่มรวยแล้วล่ะ ธุรกิจพันล้านของเราก็คงจะไม่ไกล อุ๊ย ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่เจ้าตัวอะไรเนี่ย เออ ฟาดมันเลย ฟาดมัน ฟาดมันเอาเงินมา ฉันได้เอาเงินมาให้ฉัน แล้วเราวางตรงนี้ได้ไหม วางแถวเนี้ย วางไม่ได้เหรอ พวกตัวพวกนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นการแบบขาย มีขายได้ด้วย มีขายได้ด้วยเหรอ เอิ่ม ขายไอ้พวกนี้ เออ เอามาให้หมดแล้วกันนะ ว้าว เราได้ตัวอะไรมา คาปูชิโน่อะไรเมื่อกี้ เอาล่ะ เราไป ซื้อของกันเพิ่มเถอะ เออ ฉันไม่รู้จะพูดอะไร โอ้โฮ แต่มันแพงอะ ดูดิ ต้องแสนแน่ ต้อง สองหมื่นห้าพัน ตั้ง ห้าพัน บาทอะ เบคอนยังจนอยู่เลย เดี๋ยวไปดูเงินก่อนนะว่าเท่าไหร่แล้ว อืม อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ววะ อ๋อ มันอยู่สูงมากเลย โห ดูยากมาก อุ๊ย มีเงิน สามพันแปดร้อย แล้ว ได้มาเยอะมาก ได้มาเยอะมากทุกคนตอนนี้ เอาล่ะ เราก็จะมาฟาร์มจากพวกไอ้นี่ก่อนนะ พวกมอนกากๆเนี่ย โอ๊ย รีบๆตายดิ เอาเงินมา ข้าจะทำธุรกิจพันล้านพวกเองนี่จะมายืนมั่นหน้าอยู่ทำไมวะ เออ เอามาให้ข้า โอ้โฮ ได้ระดับตำนานเลยนะ ทำไมตำนานได้แค่ สี่สิบเอ็ด บาทวะ ตำนานได้แค่ สี่สิบเอ็ด บาทเอง โอ้โฮ เดี๋ยวก่อน เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเงินเราน่าจะได้เยอะแล้วแหละ โอ้โฮ ตั้ง เก้าร้อย โอ้โฮ ไอ้ตัวนี้ทำเงินดีมาก อุ๊ย เอาไอ้ตัวนี้ด้วย เอาไอ้ตัวนี้ด้วย เอาล่ะ เราไปซื้อกัน อ่า พ่อค้ามีเงินแล้วค่ะ เมล็ดฟักทองมาเลยหนึ่งดอก เออ โอเค เรามาเช็คกระเป๋ากันเนาะ เอ๊ะ อันนี้มันเมล็ดมะระนี่หว่า คืออะไรอะ เอิ่ม ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงไหนดีนะ เรา เราต้องซื้อเหรอ โอ้โฮ นี่ สิบ เอ็ม เลยอะ โอ้โฮ แพงจังเลยคนกันเอง แล้วปลูกตรงไหนได้บ้างอะ ปลูกตรงนี้ได้ไหม อ่า ได้ โอเค อุ๊ย เรามารอเงินกันเนาะ ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยต้องการวางไอ้ตัวพวกเนี้ยเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยไปซื้อแท่นแล้วกัน อา ซื้อไปเลย พอดีว่ารวย พอดีว่ารวยมาก โอเค งั้นเราก็เอาตัวที่มันน้ำหนักเยอะๆเนี่ยไปวางเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำ โอ้โฮ นี่ หก บาทเองอะ โอ้โฮ ตายแล้ว หก บาทเอง ไม่คุ้มค่าเลย อันนี้อะ เออ สี่สิบเอ็ด บาทเนี่ย เอา เอาไป อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะหนู เออ ทำเงินให้แม่ไปก่อน อุ๊ย อันนี้บอสอะไรอยากได้อะ โอ้โฮ แกมันเลือดตั้ง สี่พัน แน่ะ เราคงไม่มีปัญญาไปสู้อะนะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องรอน้องฟักทองเนี่ยโตก่อนนะแก มันต้องใช้เวลาตั้ง สอง นาทีเนี่ย โอ้โฮ เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนอะเนาะ เอาล่ะ จะว่าไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่บ้านเราคนเดียวนี่นา เราเดินไปดูบ้านคนอื่นดีกว่า โอ้โฮ บ้านไอ้คนนี้สวยมากเลยอะ ขอสักต้นหนึ่งได้ไหมแก โอ้โฮ เขายืนนิ่งอะ เขาไม่ให้แน่เลย อุ๊ย เรามาชมบ้านคนอื่นนี่สวยมากเลยนะเนี่ย สวยมาก โอ้โฮ อัน อันนี้ขโมยเหรอ ขโมยได้เหรอ อุ๊ย ขโมยได้เหรอ ขโมยได้เหรอ อุ๊ย ไม่ได้ อะไรวะ นึกว่าได้ โอ้โฮ หยิบได้ไหมอะ หยิบ โอ้โฮ ไม่ได้ กลับบ้านตัวเองก็ได้วะ ขโมยไม่ได้เลย เอาล่ะ เราไปดูเงินที่บ้านเรากัน โอ้ย ตั้ง สามพัน แน่ ว้าว อันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ได้ สองพันเก้า อันนี้ สามพัน อันนี้เท่าไหร่ พันสี่ โอ๊ย อันนี้เนี่ยฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าต้องพักก่อน เดี๋ยวเรามาเลือกที่เราจะวางกันเนาะ เอาตัวอะไรดีอะ ตัวไหนทำเงินได้ดีๆมั่ง อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เจ็ดสิบเอ็ดบาทเลยเหรอ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะลุง ลุงยืน ยืนเฝ้าให้หน่อยนะ โอ้ย เก๊กหล่อจังวะ เก๊กหล่อเนี่ยดูคนอื่นเขาไม่เห็นทำท่าแบบลุงเลย เฮ้ย มามามาดูฝั่งนี้กันมั่ง ฟักทองของเราใกล้เกิดยัง ฟักทองของเราตอนนี้เนี่ย อุ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่เขาได้เติบโตขึ้น เดี๋ยวเขาก็ เอ่อ เป็นฟักทองมาช่วยเรายิงเองแหละ ก็ทุก ก็สู้ๆไปก่อนนะพวกหนู อืม น่าสงสารมาก อ่ะ เราเดินมาดูบ้านฝั่งนี้กันมั่ง นี่ นายทำอะไรอ่ะ โอ้โห อุ๊ย เต็มเลย อุ๊ย แหลกแหลก โอ๊ย ไม่เอาดีกว่านะ กลัว โอ้ย มีแต่บ้านรวยๆอ่ะแก เราเป็นบ้านจนๆเนี่ย ค่อยๆปลูก อุ๊ย สองวิ สองวิ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ อุ๊ย อุ๊ย สวยมาก สวยมาก เอาเร็วเร็วเลย ฟักทอง ฟักทอง อุ๊ย ฟักทองแรงอะ ฟักทองยิงแรงมาก โอ้โห ลูกพ่อ โอ้ย อุ๊ย ตรงนี้เงินก็ เงินก็ได้เยอะอยู่นะ เงินได้เยอะนะเนี่ย ได้เท่าไหร่ อุ๊ย มี หมื่นสี่พัน แล้ว เอาล่ะ โอ้ย พ่อค้าขา หนูมาซื้อแล้ว หนูมาซื้อแล้ว เอ้า โอ้โห ใช้เงินต้อง สองหมื่นห้าพัน เนี่ย มันแพงจังวะ งั้นซื้อเมล็ดฟักทองมาก่อนแล้วกัน ไอ้หอยเอ้ย ต้องซื้อเมล็ดฟักทองก่อน โอเค เรามาเช็คกระเป๋ากันเนาะ อึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มเลื่อนยากแล้ว ของมันเริ่มเยอะ เราปลูกตรงไหนได้บ้างอะ อ่ะ ปลูกตรงนี้ได้ไหม โอ้โห มันเต็มแล้วอะ มันเต็มแล้ว แล้วเราจะทำยังไงอะ คือเหมือนเราต้องฟาร์มเงินไปก่อนเปล่า เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อตรงนี้ ซื้อที่ใช่ไหม โอ้โฮ แพงอะ ทุกคนแพงมาก งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวไปฟาร์มเงินก่อนละกัน ไอ้ จะว่าไปเนี่ยลืมเลยเนาะ นี่เราลืมซื้อแท่นตรงนี้ตั้ง ห้าพัน แน่ะ เอาล่ะ เราเลือกตัวไหนวางดีนะ โอ้ย มีตั้งหลายตัวให้เราเลือกสรร อ่ะ ดูไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้ย อะไรวะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กิโลได้แค่สิบบาท โอ้ย ฉันจะรวยชาติไหนกันล่ะเนี่ย ฉันต้องเลือกตัวที่มันแพงๆอ่ะ ตัวที่มันแพงๆไปไหนหมดแล้ว ตัวที่มันแพงๆ เหมือนมันก็จะต้องขึ้นอยู่กับลำดับด้วยไหม โอ้โห ไอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เท่าไหร่ขอวางซิ วางซิได้เท่าไหร่ โอ้ย ได้สามสิบเอ็ดบาท เออ เออ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ทำเงินไปนะแม่หนูน้อย เอาล่ะ เรามาดูส่วนตรงนี้กันบ้าง โอ้ย ก็สู้มอนอย่างเมามันเลยนะแก ซึ่งฉันเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้ monster ที่มันแบบหายากๆ ที่แบบว่า rare ๆ อ่ะ เออ ไม่ได้สักตัวเลยตอนนี้ เราก็ต้องฟาร์มเงินไปก่อนเนาะ ตาย ลืมไปว่าเราขายได้นี่นาทุกคน เรามาขายกันเลย เนี่ย ขายให้หมดเลยค่ะ อยากได้เงินค่ะ โอ้โห สองพันเก้าร้อย บาท นี่ฉันขายได้แค่นี้เหรอ นี่พวกแกมีค่ากันแค่นี้เหรอฮะ ผัก เจ้าผักน้อย ไม่ใช่สิ เจ้าหุ่นของฉัน เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเงินกันสักหน่อยเนาะว่าได้เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องการเงินทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อที่จะมาซื้อไอ้ที่ตรงเนี้ยแพงมากเลย โอ้โห โอ้ย ตรงนี้ได้ แปดพัน ละ เอามาก่อนเลย โอ้ย ตรงนี้ได้เยอะมาก ตรงนี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ได้ สามพัน โอ้ย สองหมื่น แล้ว ตรงนี้ได้ หนึ่งพัน โอ๊ย ช้าตลอดเลยนางคนนี้เนี่ย ให้มันเร็วๆหน่อยสิ อืม เฮ้ย จะว่าไปเนี่ย เห็นของเพื่อนแล้วอยากได้เนาะแกเนี่ย โอ้ย ดูเนี่ยปลาหมึกสีแดง มีตัวอะไรไม่รู้ เหมือนมินนี่เลย มินเนี่ยน อันนี้อะไร ใครเอา ใครปลุก ปลุกชีพวิทยุ เออ แล้วอันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย มันน่าหยิบอะ มันหยิบได้ไหม มันขโมยไม่ได้ โอ้ย มันขโมยไม่ได้เลย เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเงินของเราเนี่ยน่าจะครบ สองหมื่นห้าพัน แหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ได้ สองพัน ตรงนี้ อุ้ย ครบแล้ว ครบแล้วแหละ ครบแล้ว สองหมื่นห้าพัน ละ ได้เวลาแล้วล่ะ ปลดล็อกกันเลย นี่แน่ เราได้ทางมาแล้วทุกคน เอาล่ะ เรามาเช็คกระเป๋าของเรากันเนาะว่าเราเนี่ยจะปลูกอะไรดี เรามีเมล็ดพันธุ์อยู่นะอะ ปลูกตรงนี้เลยครับ ปลูกตรงนี้เลยครับ เอิ่ม แล้วเราเนี่ยก็รอมันโตเนาะ ส่วน เอ่อ ไอ้พวก monster ที่เราได้มาเนี่ยเราจะขายให้หมดเลย แต่เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นว่าเรามีตัวนี้ใช่ปะ โอ้ย ยี่สิบห้า บาท โอ้ย คาปูชิโน่ งั้นก็ไปเลยจ้ะ ไปให้หมด นี่ขายให้หมดเลย นี่ขายให้หมดเลยจ้ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็รอฟักทองเกิดก่อนนะ มันจะไม่เหยียบฟักทองเราตายใช่ปะ เออ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูเงินของเรากันเนาะ ตรงนี้เนี่ยได้ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตรงนี้ได้ทั้งหมด ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ เอามาเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเมล็ดพืชพันธุ์อันใหม่ เอาล่ะไปกันเลย อืม มาแล้วค่ะ มีอะไรบ้างคะ อุ๊ย สองหมื่นห้าพัน เมล็ดทานตะวันเหรอ อ่ะ ซื้อมาเลยละกัน มันเป็นเวอร์ชั่นมหากาพย์เนาะ ซึ่งแบบว่าอยากได้มาก วันนี้เนี่ยนะ ฉันเนี่ยก็จะเล่นจนกว่าเราจะได้เมล็ดต้นมังกรเลยนะแก ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเล่นนานอีกแค่ไหน แต่ว่าฉันบอกเลยว่าฉันจะเอาให้ได้ภายในวันนี้เท่านั้น เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เราเพิ่งซื้อมาก่อนเนาะ เป็นเมล็ดดอกทานตะวัน ว้าว ตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยปลูกไอ้นี่เสร็จแล้ว ฟักทองนะแก เอ้ยตีเลย เอ้ยตีเลย เออ ได้ได้ไหม เฮ้ย เหมือนจะได้มาตัวหนึ่งป่ะ ใช่ใช่ โอเค แล้วก็เราเอาเมล็ดทานตะวันเนี่ยมาปลูกเลยนะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้ย สองนาทีเหมือนกันใช่ไหม โอเค งั้นเราก็รอก่อนเนาะทุกคน เฮ้ยจะว่าไปเนี่ยฉันเพิ่งมารู้นะว่าแบบมันมีอุปกรณ์ด้วย มันอาจจะทำให้พืชของเราเนี่ยโตไวเปล่า เพราะมันมีถังน้ำ มีระเบิดน้ำแข็ง อะไรอะ มันจะช่วยอะไรบ้าง สาดจนต้นไม้เจริญเติบโตเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันก็ไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็มีระเบิดน้ำแข็ง ขว้างเพื่อทำให้บาริน มันอ่านว่าอะไรอะทุกคน ทำให้ตะลึงเหรอ ตะลึงยังไงเอ่ย อ่า แล้วก็มี โอ้โฮ เป็นแสนเลยอะ ระดับเราในตอนนี้มีแค่เงิน สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท จะไปทำอะไรได้ล่ะเนี่ย โอ๊ย ตรงนี้ได้เท่าไหร่แล้วดูกัน อ่า ตรงนี้ สี่พัน ตรงนี้ สามพัน ตรงนี้ สามพันสี่ร้อย เหมือนกัน อันนี้ หกร้อย โอ๊ย คุณลุงคะ ไปพักเถอะค่ะ ฉันจะเอาตัวอื่นมานั่งแทนละ ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ มานี่ละกัน เจ้า Elephant อุ๊ย ทำไมช้างมันน่ากลัวงี้ ช้าง Minecraft เหรอ เหมือนช้าง Minecraft เลย เอ้า กดผิด อ่ะ วางก่อน เอ้า เฮ้ย ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ อ่ะ ไปอยู่นี่ก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยทุกคน อุ๊ย เอาล่ะ ไหนๆเนี่ยเราก็มีเงินตั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน จะไม่ใช้ก็ไม่ได้เปล่า มา เราจะมาซื้อถังน้ำกันเลยละกัน อ่ะ หนึ่งถังทดลองไปก่อนเนาะ อืม อ้าว ดอกทานตะวันโตซะแล้ว ปะโถ โอ้ย ยิงแรงว่ะ โอ้ย ยิงน่ากลัวอะ ยิงตั้งเท่าไหร่อะ อยากเห็น damage เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า damage เท่าไหร่ อุ๊ย ตรงนี้ ตรงนี้ หนึ่งพัน ตรงนี้ หนึ่งพัน ตรงนี้ โอ้ย แรงอยู่นะแก มันยิงน่ากลัวอยู่นะ ทานตะวันเนี่ย เฮ้ย เด็ดไม่ใช่เล่นนะเรา โอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มเงินกันก่อนเนาะ แล้วก็ไปซื้อเมล็ดทานตะวันมาเพิ่มดีกว่า มันยิงแรงอะ เอาล่ะนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเก็บจากเงินที่เราฟาร์มเนี่ยไปซื้อเมล็ดพันธุ์ไอ้ทานตะวันอันต่อไปกันนะทุกคน มาเดี๋ยวเราเดินไปซื้อกันเลยดีกว่า เพราะว่าฉันเนี่ยจะใช้ถังน้ำเนี่ยลองรดมันนะว่ามันจะแบบมีประสิทธิภาพแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า มา ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอาเมล็ดใส่ลงไป อ่ะ ปลูกยัง โอเค ปลูกแล้ว เราจะใช้ถังน้ำกันเลย เทลงไป เทยัง อ้าว อ๋อ เทแล้ว โอ๊ย เวลาก็ลดอยู่นี่หว่า เออ ใช่ เมื่อกี้เกือบสองนาที ตอนนี้เนี่ยเหลือหนึ่งนาทียี่สิบวิ ฉันก็ถือว่า มันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าแบบด้วยความที่ว่าเวลามันก็สองนาที มันก็ลดไปแค่ไม่เท่าไหร่เองนี่นา เออ ส่วนตอนนี้เนี่ย monster เนี่ยนะก็ถูกพืชของเราเนี่ยฟาดกระจัดกระจายรัวมากเลยนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มต่อกันเลย เพื่อต้นไม้ราคา หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน โอ้ย ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาเดินชมสวนของชาวบ้านนะ ซึ่งบอกเลยว่า โอ้โห สวยมากเลย อยากหยิบสักอันสองอันนี่เขาไม่เปิดให้หยิบเหรอ เนี่ยอันนี้ก็สวยดูดิ มี monster ตัวใหญ่ๆนี่มีช้างตัวใหญ่มาก ช้างตัวใหญ่มากแม่เห็นแล้วอยากให้อาหารเลย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีอะไรมีเชอร์รี่ มีองุ่น องุ่นสีอื่นด้วย บลูเบอร์รี่เหรอ มีบลูเบอร์รี่ แล้วนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ต้นไม้กินคนใช่ปะ อ่ะเราเดินกลับ ว้ายว้ายว้ายตกใจ เราเดินกลับบ้านของเรากันเนาะ อืม ตอนนี้เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรอะเนาะ ฟาร์มต่อก่อนดีกว่า เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยโหเราก็มีเงินตั้ง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปด บาทเลยเนาะ เราจะเอามาซื้อแท่นตรงนี้สักหน่อยเพื่อความแบบเอามาวาง monster เนาะ เพื่อให้มันผลิตเงินให้เรา เพราะว่าเงินเนี่ยขึ้นช้าเหลือเกิน ช้ามาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอา monster มาวางกันเลยเนาะ อ่ะ เราจะเอาระดับตำนานไหม หรือเรามีมากกว่านี้วะ ดูก่อน โอเค ไม่มีอะไรดีเท่าน้องตัวนี้แล้วแหละ ว้าว หน้าตาก็ หน้าตาก็น่ากลัวนะคะ วางลงไป โอ้ย ได้ตั้ง สามสิบห้า บาทต่อวินาที เอ้า โอ้ย กดผิดอีกแล้วอะ คือมันกดยากจังอะ เล่นในโทรศัพท์เนี่ยมันกดยากยาก โอ้ย หยิบก่อน หยิบก่อน โอ้ย อย่า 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 อึ๊บ โอเค วางได้สักที เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยเราก็มีเงิน สองหมื่น บาทนะ ฉันก็อยากจะเอาไปซื้อผักอย่างอื่นนะเนี่ย มันก็แบบน่าซื้ออะ แบบพวกเมล็ดทานตะวัน แล้วก็เมล็ดฟักทอง เมล็ดสับปะรด อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบว่าเราอยากได้เมล็ดต้นมังกรไง เออ มันแบบ มันเท่อะ ดูดิอะ คือมันต้องแบบแรแน่ๆเลย เพราะมันเป็นถึงระดับตำนาน มันเทียบไม่ได้กับเมล็ดดอกทานตะวันที่เราซื้อมาเลยอะ แต่เงินตั้งหนึ่งแสนน่ะ เดี๋ยวเราขอใช้เวลาหาก่อน เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูเงินของเรากันสักหน่อยนะว่ามันได้ราคาเท่าไหร่แล้ว โอ้โห ตัวนี้ได้ตั้ง สองหมื่น แน่ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีเงินทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง เนาะ เอิ่ม สองหมื่น อ่ะ โอ้โห หกหมื่นหก โอ้ย มีเงินหก อุ้ย มันใกล้ความฝันแล้วนะเนี่ย อันนี้ได้เท่าไหร่ หมื่นเก้า เฮ้ย ใกล้แล้ว ได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว โอ้ ได้แล้ว เป็นครั้งแรกที่รอมานานนาน ไม่พูดมาก ไปซื้อก่อนเลย ไปซื้อก่อนเลย อุ้ยได้เมล็ดพันธุ์แล้ว อุ้ย หนึ่งแสน อ้าว มัน มันไม่มีใน ใน ในสต็อกนี่นา ปะโถ โอ้ย ลูกรอตั้งนาน อีบ้า รอตั้งนาน โอ้ย ไม่มีในสต็อกลืมดูอ่ะ เฮ้ยเอาล่ะทุกคนภารกิจวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง fail เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเงินห้าหมื่นละกันเนาะเอากดผิดเราจะเอาเงินห้าหมื่นเนี่ยมาซื้อที่ดินตรงนี้ละกัน โอ้โหน้อยมากเลย อ่านี่เราได้แล้วนะอุ้ยได้อะไรอ่ะมันเป็นพื้นที่ด้วย อ่าแล้วก็เราจะเอาเงินที่เหลือเนี่ย ไปซื้ออย่างอื่นก่อนนะโอ้โห น่าน้อยอ่ะ อ่ะซื้อมาเลยละกันสองหมื่น เอาไปปลูกให้หมดเลยน้อยมาก มา เรามาดูในกระเป๋ากันดีกว่า เอาละมีเมล็ดทานตะวันต้องสองอันเนี่ย โหยน่าเสียดายอะฮะ อ่ะปลูกนะปลูกปลูกไป เอาล่ะทุกคนฉันก็ fail นะวันนี้ทำภารกิจไม่สำเร็จเพราะว่าลืมดูว่ามันไม่มีในสต็อกเนาะก็ อี พี หน้าเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะมาค้นหาพืชอะไรหรือว่าค้นหาอะไรที่มันดีๆมากๆเนี่ยเดี๋ยวเรา ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนวันนี้ก็ภารกิจทำไม่สำเร็จเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยฉันจะมาตามหาพืชที่มันดีๆเลยและฉันจะเช็คด้วยนะว่ามันมีในสต็อกหรือเปล่าเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายโหย fail อยู่นะ